สวัสดีพี่น้อง Jag vet inte, jag kan inte komma. Åka, åka, kan åka. ฮะ ก่อนไปเฮ็ดงานก็ไปโรงพยาบาลตรวจเลือดก่อน ตรวจเลือดก่อน 14 วันก่อนพบหมอเนาะ วันนี้ไม่เยอะหรอก แค่แปดหลอด เขาซ่อมทาง เริ่มหนาวแล้ว หมอกลง เป็นน้ำค้างแล้ว แม่น้อย โอ้โห Ha plats för bussen nu. <laughs> เขาเฮ็ดหม่องท่ารถบัสแล้ว แต่ก่อนบ่เคยมีหม่องท่ารถเมล์ มาเด้อขวัญเอ้ย เพราะว่ามีสนามกีฬา แล้วป้ายรถเมล์มันเลยสนามกีฬา เขาก็เลยเฮ็ดให้มันมีหม่องนี้เนาะ อยู่มาจนสิ 20 ปี ฮอดแต่มีป้ายรถเมล์นี่แหละ แม่น้อยเจ็บแข้วหน้าทางล่าง ทุกเล่มเลย เจ็บ เจ็บตอนนี้ แปดหลอด แล้วก็อีก 2 อาทิตย์ก็ไปพบหมออยู่โรงพยาบาลจังหวัดค่ะ มื้ออื่นสิเริ่มเปลี่ยนเสื้อแล้วพี่น้อง บ่ได้ หนาว มื้อวานไปเฮ็ดงาน เย็นจ่อยๆ แข็งหมดมือเมื่อ ขนาดถุงมือใส่ก็ยังหนาว ใส่ถุงมือหน้าฮ้อน หน้าที่ก่อนสิฮอดหน้าหนาวเนาะ มันก็ยังบ่อุ่น เดี๋ยวสิเปลี่ยนถุงมือแล้วก็สิเตรียมเสื้อใหม่ค่ะ เสื้อใส่หน้าฮ้อนนี่คือไม่ได้แล้ว มันเย็นมาก ขนาดกลับบ้านยามแลงมื้อวานนี่ก็ยังแข็งหมด เย็นจ่อยๆ มื้อนี้มาหาหมอเสร็จ พ่อใหญ่ไปส่ง ยามมื้อแลงพ่อใหญ่ก็สิไปรับนะคะ พอดีเลยไปเสิร์ฟข้าวพร้อม เข้างาน 9 โมง แต่ว่าตอนนี้ 8 โมงกว่า จริงๆ แม่น้อยพบหมอ 8 โมง 30 ตรวจเลือด แต่พ่อใหญ่เพิ่นตื่นเต้นกับหม่องจอดรถ แด่ แฮ่ ย้านบ่มีหม่องจอดรถ เขาว่าหม่องจอดรถมันหลาย ย้านหลาย ย้านบ่ได้จอด เอาแม่นี่หม่องนี่
Ta här.
หลายๆก็บ่รู้จักสิจอด เพิ่นต้องไปเอาบัตรก่อนค่ะ มาใส่หน้ารถ คันบ่เอามาใส่ก็ถูกปรับนะคะ กระเป๋าเฮ็ดงาน โปรตีนสอง ส่งมาแล้วตัวนี้ เพราะว่ามื้อนี้เจ็บแข้วแฮง กินข้าวบ่ได้ ชงมาแล้วหนึ่งกระป๋องสำหรับเช้า ปกติสิกินบ่ายแล้วก็กินแลงเนาะ เช้าสิกินข้าว มื้อนี้เจ็บแข้วกินบ่ได้ค่ะ สเปรย์ยากันยุง สเปรย์อันนี้น้ำส้มทายุงกัดแก้คัน ตัวนั้นก็จะเป็นแก้ท้องอืดท้องเฟ้อค่ะ แต่ว่าบ่ได้กินทุกวันหรอก เอาไว้สำรอง พ่อใหญ่เอาบัตรมาแล้ว ไปเฮา ไป โอ้ บ่ได้มาโรงพยาบาลนี่สิครึ่งปีแล้ว ตั้งแต่เฮ็ดงานนี่ แม่นมันฝนหรือน้ำหมอกพี่น้อง มันคือเปียกดีแท้ ว่ามันแปดเข็ม เพราะว่ามันแปดหลอด ที่ไหนได้ตั้งเก้าพุ้นพี่น้อง หมอบอกว่าเขาสั่งมาอีกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเก้าหลอด ย่างเวียนหัวก็เลยไปแวะซื้อผลไม้บักส้มกับบักแครอทไปกินก่อนค่ะ บำรุงตัวเองก่อน รู้สึกว่าบ่ค่อยดี รู้สึกว่าเวียนหัวตอนออกมาเนาะ เพราะว่ามีแต่หลอดใหญ่ๆ ยาว ยาวประมาณนี้ละ เก้าหลอดดูดจวดจวดอยู่
När slutar du sen då?
Du kan komma hämta med kvart i 6.
Kvart i?
Ja, kvart i 6. Bussen 11. รถเมล์มาพอดี มื้อแลงพ่อใหญ่ถามว่าสิมาจักโมง ก็เลยว่ามาฮับ 5 โมง 45 นี่แหละป่าเห็ดข่อยพี่น้อง เก็บอยู่หม่องนี้ล่ะนี่ ไปนี่ไปนี่ ฮอดหม่องเฮ็ดงาน พ่อใหญ่มาส่งแล้วก็ยังนายทันมาอยู่ มันหนาว พ่อใหญ่ว่าให้จอดถ่า บ่ บ่ต้องดอก ผักมันบ่ขึ้นเลยพี่น้อง พ่อใหญ่ไปฮับกลับมาจากหม่องเฮ็ดงาน มื้อเช้านี่ก็ไป บอกว่ามารับ 5 โมง 45 แน่ มาไวๆ เด้ แม่น้อยแนมบ่เห็นเพิ่นดอก นายว่าไปแม่ ผัวเธอมาแล้วว่าซั่น เอ้า ยังบ่ถึงเวลา บ่ถึงเวลามันก็ไปโลด ผัวมาฮับแล้ว <laughs> ฟ้าวไปพักผ่อน เจาะเลือดตั้งเก้าหลอดพุ้น นายว่า เลยบ่ใส่แม่น้อยเฮ็ดงานหนักปานใดมื้อนี้ มาเอาของเนี่ย แล้วก็สิไปเอา แล้วก็สิไปซื้อข้าวกับพ่อใหญ่เนาะ ได้อาหารมาให้พ่อใหญ่สองกล่อง เสื้อซักไว้แล้วพี่น้อง ซักอยู่หม่องเฮ็ดงานเรียบร้อย เพราะว่าสิเปลี่ยนเสื้อใส่ใหม่แล้วมันหนาวแฮง มาฮอดแล้ว พ่อใหญ่เอารถไปเก็บค่ะ ไหนเด้อพี่น้องเพราะว่าแม่น้อยเฮ็ดงานมันมั่ว แล้วก็ บางทีก็ถ่ายคลิปแบบปุ๊บปั๊บคือกัน บ่ค่อยหลายดอกของน่ะแต่สิขนขึ้นเทิงบ้านบัดนี้ บ่ค่อยหลายเลย นี่แหละ มื้อนั้นเอารถเข็นไปนำเสนอเพิ่นรถเข็นของนี่แหละค่ะพี่น้องแบบพับได้เนาะ มื้อนั้นแม่น้อยเห็นโฆษณาอยู่ใน Facebook แม่น้อยเลยว่า เจ้าเบิ่งอันนี้ดูเฒ่ามันโอเคเด้เอาใส่ท้ายรถไปแล้วบัดนี้พอจอดอยู่หม้องจอดรถหม้องห้าง ก็ดึงออกมาจากท้ายรถแล้วก็ดึงตึ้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 งก็เป็นชั้นเจ้าก็ไปซื้อของในห้างเสร็จแล้วก็เฮาบ่ต้องอิหยังมากกระเป๋าไปแพ็คเฮาก็ลากรถเข็นเฮาขึ้นมาฮอดรถเฮาก็เอาขึ้นเฮาก็พับรถเข็นไว้คืนข้อยก็สิ บ่ได้แบกอิหยังหลายคันแบกก็คือแบกขึ้นบ้าน เจ้าสงสารข้อยบ่ว่าซั่น พ่อใหญ่เลยว่าโอเค ถ้าเธอสั่งฉันสิจ่ายเงินให้ว่าซั่น มันก็พันกว่าโครนนี่แหละพี่น้องแต่ว่ามันมีส่วนลดเนาะ มันก็เลยได้อยู่ประมาณ500นี่แหละขาดอยู่บ่กี่บาท500นางว่า แต่ว่าถ้าของมาพุ่นละ ของมาแม่น้อยก็จั่งสิเอาเงินนำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นสิให้เป็นเงินสดคือเก่าแต่ว่าตอนนี้น่ะขอใช้วิทยายุทธขนของขึ้นเทิงบ้านก่อน ให้ย่างขึ้นมาซื่อๆเด้ <laughs> จอบเบิ่งจอบเบิ่ง จอบเบิ่งคน ฮอดไสล่ะ เศร้าเมื่อย นางคือก็ได้นางก็เมื่อย เจ้าน่ะบ่เมื่อยเท่าข่อยดอกพ่อใหญ่ ข่อยนี่แฮ่งสุดๆ เอาขึ้นมาเทื่อเดียวพร้อมกันเห็นบ่นี่ ถ้าไม่ใช่คุณนายน้อยจะทำได้เหรอ หนาวแล้วเปลี่ยนรองเท้าแล้วรองเท้าที่ใส่อยู่ที่ร้านผ้าใบมันเป็นรองเท้าหน้าร้อนเนาะมันจะบางนะคะ แล้วก็พื้นมันจะคนละอย่างตอนนี้น้ำคะนิ่งมันมาพี่น้อง ยามมื้อเช้ามันมีน้ำคะนิ่งเราต้องใส่แบบนี้ค่ะมันจั่งสิยึดพื้นนะคะ เพราะเราต้องใส่แบบนี้ เวลาเราไปเรากลับแล้วก็ บางครั้งในที่ทำงาน ดังนั้นเราต้องใส่รองเท้าที่มันเป็นแบบ ยึดพื้นได้เพราะแม่แค่นิ่งถนนมันลื่นค่ะนี่คือใส่ไปใส่กลับมันหนาวแล้วมันใส่แตะสมัยใส่แตะแบบหนาร้อนบ่ได้แล้วนะคะ รองเท้าพร้อมเหลือเสื้อกะถุงมือเปลี่ยนถุงมือใหม่พร้อม รู้สึกจะถอยใหม่ถุงมือนะคะมีหลายคู่ ทั้งใหม่ทั้งเก่าแต่คู่นี้ พี่ป่าให้มา ยังบ่ได้ใส่ สิขอใส่ก่อนเนาะ พี่ป่าส่งมาให้จากเยอรมันพุ่นใดนี่ แม่น้อยเก็บไว้หลายปีแห้ง เพิ่งจะได้ใช้ ปกติจะเป็นคนบ่มักใส่ถุงมือเพราะว่ามันจับหยังไปหยังบ่ค่อย เอ้า บายหยังจับหยังน่ะมันยากพี่น้อง นี่ ใส่ในกระเป๋าไว้ค่ะ ตอนนี้ชงไว้อาหารเย็นฉัน พ่อใหญ่กำลังเฮ็ดกับข้าวกิน นี่คืออาหารแลงแม่น้อย ส่วนเสื้อเปลี่ยนแล้วค่ะ เสื้อนี้ซักมาแต่หม่องเฮ็ดงานแล้ว รอให้มันแห้งสิเอาเข้าไปเก็บนะคะ เป็นเสื้อหนาวแล้วค่ะ นี่เลยเสื้อตัวเก่ง พร้อมแล้ว นี่ เปลี่ยนกระเป๋า เอากระเป๋ามาใส่แล้วเรียบร้อย กระเป๋าเงินย้ายหม่องแล้วนะคะ พร้อมแล้ว จ่อยหลายจนกางเกงหลุดดาก ไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ต่างคนต่างดูแลกัน เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันรถเข็นที่พ่อใหญ่ทุ่มทุนซื้อให้เนาะ มันสิเป็นจั่งใดเด้อ